ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยฮะเป็นการแนะนำการติดตั้งโปรแกรมที่ชื่อ Inkscape นะครับ มันจะเหมือนกับAI หรือ Illustrator นะครับ แต่เป็นโปรแกรมดาวน์โหลดได้ฟรี freeware นะครับ ใช้งานฟรีนะฮะ ก็ไปที่ดาวน์โหลดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เขาบอกว่า current stable version นะครับ โอเค เราก็เข้าไปนะครับ โอเค นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีWindows Installer Package นะครับ ก็คลิกได้เลย ก็เซฟดาวน์โหลดปกตินี่แหละนะฮะ โอเค ก็เซฟลงที่เดสก์ท็อปหรืออะไรก็ได้นะ โอเค พอดีเครื่องนี้มีอยู่แล้วนะครับ เครื่องนี้มีInkscape อยู่แล้วเนี่ยก็จะไม่ติดตั้งลงไปนะครับ ก็แค่สาธิตให้ดูเท่านั้นเอง แล้วเดี๋ยวจะมาสอนกันอีกทีหนึ่งว่าทำงานยังไงนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือวิดีโอสอนเยอะนะฮะ ก็เป็น freeware ใช้งานปลอดภัยกว่า ทดแทน Illustrator ได้เลย โอเคนะครับ ก็คลิกเปิดแล้วก็ติดตั้งนะครับ สมมุติว่านี่คลิกเปิดติดตั้งนะ แต่ว่าจะไม่ติดตั้งให้เสร็จนะครับ เปิดให้ดูเฉยๆนะฮะ แล้วก็ next ไปเรื่อยๆ ก็ตามขั้นตอนนั่นแหละนะครับ ไม่มีอะไรนะครับไม่มีแคร็กไม่มีอะไรโปรแกรมนี้ใช้งานได้ตามปกติ ติดตั้งตามข้อแนะนำได้เลยครับ ขอบคุณครับ